หลังจากที่ตั้งเสาติดตั้งแผ่นเพจบนหัวเสาเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการติดตั้งเหล็กคานบนหัวเสากันค่ะ ตัวเหล็กคานของเรานะคะ เราก็จะมาร์คให้ได้ตำแหน่งเท่ากับขนาดหน้าเสานะคะ ก่อนที่จะยกขึ้นไปติดตั้งค่ะ แล้วก็จะ ใช้วิธีการวัดนะคะ ระยะให้ได้ตำแหน่งที่แม่นยำก่อนค่ะ เพราะว่าระยะตำแหน่งของเราด้านล่างกับด้านบนจะไม่ตรงกันนะคะ ในกรณีที่ เสาล้มดิ่งนะคะ จะสามารถแก้ไข ได้ทันก่อนที่จะมีการติดตั้งคานเหล็กด้านบนค่ะ จากนั้นเราก็จะยกเหล็กคานนะคะ ขึ้นวางบนนั่งร้านค่ะ ตัวเหล็กคานนะคะ จะใช้เหล็ก กล่องขนาด6คูณ2นิ้วนะคะ ความหนาอยู่ที่ 2.5 มิล แล้วก็จะมีความยาวทั้งหมดนะคะ 10 เมตรค่ะ น้ำหนักของเหล็กนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ต้องช่วยกันยกขึ้นไปวางบนนั่งร้านก่อนนะคะ ก่อนที่ จะนำขึ้นวางบนหัวเสาค่ะ เมื่อวางเหล็กบนนั่งร้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นมา เราก็จะช่วยกันยกขึ้นติดตั้งบนหัวเสาค่ะ หนักเหมือนกันนะคะ ต้องลุ้นว่า จะยกขึ้นไหวไหม ยกขึ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ มาเชื่อมเหล็กล็อกตำแหน่งของหัวเสากันค่ะ โดยเราจะใช้เกณฑ์ ด้านหน้าของเสานะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเหล็กคานให้เสมอกันค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็ต้องเสมอกันกับขอบเสานะคะ จากนั้นก็จะเชื่อมล็อกต้นที่1ก่อนนะคะ ก่อนที่ จะย้ายไปเชื่อมต้นที่2ที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็จะล็อกเหล็กค้ำยันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตำแหน่งเสานะคะหนีศูนย์ค่ะ แล้วก็มาเชื่อมต้นที่3นะคะ เมื่อเชื่อมต้นที่3เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าปัญหาของต้นที่4ของเรานะคะ จะมีปัญหาเสาล้มดิ่ง ทีนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนการแก้ปัญหาเสาล้มดิ่งกันค่ะ ในกรณีที่เสาล้มดิ่งหนีศูนย์แบบนี้นะคะ เราจะใช้ เชือกนะคะในการขันชะเนาะค่ะ โดยจะผูก ฝั่งที่ล้มออกไปนะคะ แล้วก็จะผูกเชือก นะคะ ให้ติดกันกับเสา2ต้น แล้วก็จะใช้เหล็กนะคะมาขันกับเชือกแล้วก็หมุนๆเพื่อที่จะให้เสานะคะ กลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมค่ะ กรณีที่เสาล้มดิ่งนะคะ ก็เกิดจากหลายสาเหตุนะคะ ทั้งการติดตั้งของช่าง หรือว่าตอนที่ใช้รถแบ็คโฮนะคะ ในการถมกลบต้นเสานะคะ ต้นเสาก็อาจจะเอียง หนีศูนย์หนีตำแหน่งได้ค่ะ ไม่โทษใครนะคะ เราก็จะต้องใช้วิธีการแก้ไขค่ะ โดยจะใช้เชือกขันชะเนาะนะคะ ดึงเสาให้กลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะเชื่อมล็อกนะคะ แล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนการทำงานของทีมงานแม่น้องซันก็ค่อนข้างละเอียดนะคะ จะไม่ปล่อยผ่านค่ะ แม้จะหนีตำแหน่งศูนย์เพียงเซน2เซนนะคะ เราก็จะต้องดึงกลับมาให้ได้ตำแหน่งเดิมค่ะ ก็จะหมุนหมุนหมุนกันแบบนี้แหละค่ะ จังหวะหมุนนะคะ จะต้องจับตัวเหล็กนะคะ ให้แน่นค่ะ ระวังนะคะ จะไม่ให้เหล็กหลุดมือค่ะ เมื่อได้ตำแหน่งที่แน่นอนแล้วนะคะ เราก็จะมาเชื่อมล็อกบริเวณปลายหัวเสาก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ การติดตั้งคานบนหัวเสาแถวแรกค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตัวคานก็จะมีการวางทั้งหมด 4 คานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคานแถวแรกนะคะ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปแบกคานมาเพื่อที่จะนำมาติดตั้งแถวที่ 2 3 4 เป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานของทีมงานแม่น้องซันนะคะ ติดตามทุกขั้นตอนการทำงานของทีมงานแม่น้องซันได้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เออ เจ้าไปต้นแรกนี่เลย จะย้อนใส่เขาแล้วเพื่อน ออกไปต้นแรกออกไป เออ นั่นละ รู้จักว่าหนักก็ออกมาต้นแรกด้วย ออกเอาก้มตัวลงไปเลย เอาเจ้าวางใต้ดินก่อน แล้วมาครับผม อันนี้มาเนี่ย วางก่อนเร็วๆ เออ มาเนี่ย กลับมานี่ครับ เอาค่อยๆ เอาวางมาเนี่ย นั่นละ เอานี่ละ
เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ย ค่อยๆ